หล่อละมุน แมคสิริ ลูกชายคนโตแหม่มคัทลียา เรียกว่ากำลังเป็นหนุ่มเต็มตัวเลยทีเดียวสำหรับน้องแมคสิริ กระจ่างเนตร ลูกชายคนโตของอดีตซุปตาร์เมืองไทย แหม่มคัทลียา แมคอินทอช กับ บีบี สงกรานต์ กระจ่างเนตร ที่มาแจกความสดใสความหล่อละมุนของหนุ่มวัย 16 ปี ให้สาวน้อยสาวใหญ่กรี๊ดแตกกัน แม้ว่าก่อนหน้านี้จะไม่ค่อยได้เห็นหน้าหนุ่มแม็กบ่อยเท่าไหร่ เพราะเรียนอยู่ต่างประเทศ แต่พักนี้กลับมาอยู่เมืองไทยได้ทำกิจกรรมต่างๆกับคุณพ่อคุณแม่และเพื่อนๆวัยเดียวกัน ก็เลยได้เห็นออร่าความหล่อ ส่วนใครอยากติดตามความละมุนของหนุ่มแม็กต้องตามดูใน IG แม่แหม่มไปก่อน เพราะยังไม่มี IG ส่วนตัว